นารา กลับมาแล้วเหรอ วันนี้ทำไมมีแต่คนถามถึงนารานะ
ยังไงเหรอฮันนี่
ก็เมื่อกี้ตอนหกโมงครึ่งพี่เอวาขึ้นมาถามว่า นารากลับมาหรือยัง ยังไม่ทันมืดเลย จะรีบมาถามทำไมก็ไม่รู้ พี่ฮิวโก้อีกคนโทรมาถามฮันนี่สามรอบแล้วเนี่ย ว่านารากลับมาหรือยัง
อืม ใช่ นาราปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ ลืมเลย พอดีนาราไปทำรายงานกับเพื่อนมาน่ะ โอ้โห พี่ฮิวโก้โทรมาตั้งหลายสายแน่
พี่ฮิวโก้นี่ยังไงของเขานะ
อย่าว่าพี่ฮิวโก้เลย คราวที่แล้ว นาราเกือบกลับมาไม่ทันหอปิด พี่ฮิวโก้เขาเลยเป็นห่วง กลัวว่านาราจะกลับมาไม่ทันอีก เดี๋ยวนาราโทรบอกพี่ฮิวโก้หน่อยดีกว่า ว่ากลับถึงหอแล้ว ฮัลโหล พี่ฮิวโก้เหรอคะ นารากลับถึงหอแล้วนะคะ พอดีไปทำรายงานกับเพื่อนมาค่ะ แล้วนาราปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เลยไม่ได้ยิน วันหลังถ้าจะออกนอกมหาลัย โทรมาบอกพี่หน่อยนะนารา พี่เป็นห่วง ได้ค่ะ นาราขอโทษนะคะ
พี่ฮิวโก้ทำอย่างกับเราเป็นเด็กๆ จะไปไหนมาไหนต้องคอยรายงานด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกฮันนี่ นาราอาบน้ำก่อนนะ
นารา เช้านี้มีเรียนกี่โมงเหรอ
วันนี้นารามีเรียนสิบโมงแน่
งั้นไปหาข้าวกินที่ตึกกลางกันไหม อาหารแช่แข็งของฮันนี่หมดแล้ว
ไปสิ
อ้าว พี่ชิปปี้ ยังไม่ไปเรียนเหรอคะ
พอดีวันนี้อาจารย์ไปประชุม พี่เลยว่าง ไงนารา เมื่อวานไปไหนมา ได้ข่าวว่าฮิวโก้ตามหาให้ทั่ว พี่ชิปปี้รู้ได้ยังไงคะ ก็ตอนที่ฮิวโก้โทรมาหาพี่เอวาสามสี่รอบ พี่ก็นั่งเล่นเกมอยู่ตรงนั้นพอดี แล้ววันนี้เพื่อนพี่ที่อยู่หอรวม ก็เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานเห็นฮิวโก้มาถามหานารา กับเด็กที่อยู่คณะเดียวกับนาราน่ะ ตกลงนารากับฮิวโก้เป็นอะไรกันแน่ ก็เป็นพี่น้องกันนี่คะ แล้วฮิวโก้เขาคิดแค่พี่น้องหรือเปล่า
ทำไมพี่ชิปปี้พูดแบบนั้นล่ะคะ
ก็แหม ตั้งแต่นารากับฮันนี่เข้ามาเรียนที่นี่ ฮิวโก้ยังไม่เคยมีแฟนใหม่เลยนะ ตอนแรกพี่ก็คิดว่าคงเพราะต้องคอยดูแลเธอสองคน เลยยังไม่มีเวลาหาแฟนใหม่มั้ง แต่ดูไปดูมาฮิวโก้ดูแลนารามากกว่าฮันนี่ซะอีก
ก็จริงนะ ฮันนี่ก็สังเกตหลายครั้งแล้ว
แต่นาราไม่ได้คิดอะไรกับพี่ฮิวโก้เลยนะคะ สำหรับนาราพี่ฮิวโก้ก็เป็นพี่ชายที่ดีมากๆคนหนึ่งเลยค่ะ ฮิวโก้เขาคงไม่คิดอย่างนั้นมั้ง ทำยังไงดีล่ะ นาราไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะ นาราคิดว่าพี่ฮิวโก้ดูแลนาราเพราะแม่ฝากนาราไว้กับพี่ฮิวโก้มากกว่า ตกลง นาราไม่ได้ชอบฮิวโก้จริงๆใช่ปะ หมายถึงแบบแฟนนะ ไม่เลยค่ะ ไม่เคยคิดเลยค่ะ คิดแค่พี่ชายจริงๆนะคะ งั้นพี่ก็สบายใจ พี่จะได้เดินหน้าจีบฮิวโก้จริงจังสักที
แหมพี่ชิปปี้ พูดจริงๆเหรอคะเนี่ย ที่จะจีบพี่ฮิวโก้
จริงสิ พี่น่ะชอบฮิวโก้มาตั้งนานแล้วนะ
โอเค ฮันนี่เชียร์พี่ชิปปี้ค่ะ แต่ตอนนี้หาข้าวกินกันก่อนเถอะค่ะ ฮันนี่หิวแล้ว
หวังว่าพี่ฮิวโก้คงไม่ได้ชอบเราแบบที่พี่ชิปปี้พูดนะไบรอันเป็นยังไงบ้างนะ ไม่มาเรียนสองวันแล้ว โทรไปก็ติดต่อไม่ได้ นาราเธอติดต่อไบรอันได้หรือเปล่า เป็นอะไรไม่มาสองวันแล้ว ติดต่อไม่ได้เลยค่ะอาจารย์ เดี๋ยววันนี้หนูจะลองไปดูที่คอนโดของไบรอันดูนะคะ งั้นถ้ามีปัญหาอะไร โทรมาหาฉันได้เลยนะ ค่ะอาจารย์ ไบรอันอยู่ไหมนะ นาลาเข้ามาข้างในได้เลยไบรอันเป็นอะไรหรือเปล่า ไม่เห็นไปเรียนสองวันแล้ว เราไปหาท่านซีมอนมาน่ะเพิ่งกลับมาเลย ไปหาท่านตามาหรอ ท่านตาเป็นยังไงบ้าง แล้วได้วิธีถอนเวทแมวพิทักษ์มาไหม เราว่าไปนั่งคุยกันก่อนเถอะ ท่านซีมอนดีใจมากที่นาราอยากเจอท่าน ท่านซีมอนสบายดี ส่วนเรื่องถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ได้มาแล้วมีสองวิธี สองวิธีเหรอ มีอะไรบ้าง วิธีแรกคือให้เจ้าของเวทเป็นคนถอนเวทแมวพิทักษ์ให้ ซึ่งก็หมายถึงป้าฮันน่า แต่ท่านซีมอนบอกว่าถ้าจะให้ป้าฮันน่าถอนให้ ป้าฮันน่าคงต้องไปถามน้านามิแม่ของเธอก่อนแน่นอน และแม่ของเธอคงไม่ยอมแน่ๆ ใช่ นาราก็คิดว่าอย่างนั้น แล้ววิธีที่สองล่ะ วิธีที่สองจะว่าง่ายก็ไม่ง่าย แล้วก็อันตรายด้วยนะ ทำไมหรอ วิธีที่สองก็คือการใช้ยาสมุนไพรสำหรับถอนเวทแมวพิทักษ์นะสิ ยาสมุนไพรมีส่วนผสมทั้งหมดสามอย่าง ได้แก่ มูลแมวแห่งดวงจันทร์ คริสตัลถ้ำนาคา ผลเลือดแห่งกริมเมอร์บุ๊ก แล้วของพวกนี้จะไปหาได้ที่ไหนหรอ ต้องไปหาที่ดินแดนกริมเมอร์บุ๊กหรืออยู่ในเมืองมนุษย์ โชคดีนะ ส่วนผสมพวกนี้ที่เมืองมนุษย์ก็มี ท่านซีมอนเล่าว่า เวทแมวพิทักษ์ส่วนใหญ่จะเป็นเหล่าพ่อมดแม่มดที่อยู่ในเมืองมนุษย์ใช้กัน โดยเฉพาะพวกที่มีลูกเป็นลูกครึ่งมนุษย์ บางคนไม่ต้องการที่จะให้ลูกของเขาเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเมืองพ่อมดแม่มด เลยให้พวกเผ่าพันธุ์โคเซียไล่เวทแมวพิทักษ์ให้กับลูกของตัวเอง แต่ว่าบางคนพอโตขึ้นและรู้ว่าตัวเองเป็นลูกครึ่งพ่อมดแม่มด ก็อยากกลับมาเป็นพ่อมดแม่มดอีก ก็จะไปให้คนที่ร่ายเวทแมวพิทักษ์แก้เวทให้ ถ้าคนที่ร่ายเวทแมวพิทักษ์นี้ไม่ยอมแก้ให้ เขาก็จะต้องตามหาส่วนผสมพวกนี้ เพื่อนำมาทำเป็นยาสมุนไพรถอนพลังเวทแมวพิทักษ์ แต่ส่วนผสมทั้งสามอย่างก็หาไม่ได้ง่ายๆนะ แล้วไบอันพอจะรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนบ้าง รู้สิ ท่านซีมอนบอกเราไว้แล้ว และให้เราไปหาส่วนผสมพวกนี้ให้นารา งั้นนาราจะไปกับไบอันด้วยนะ ไม่ได้ มันอันตราย แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องของนารา นาราไม่อยากให้ไบอันต้องมาเดือดร้อนด้วย ไม่เดือดร้อนหรอก มันเป็นหน้าที่ของเรา ถ้าไบอันไม่ให้นาราไป นาราก็จะไม่ไปหาท่านตาแล้ว นี่เธอพูดแบบนี้ได้ยังไง ท่านซีมอนรู้เข้า ท่านจะเสียใจนะ งั้นก็ให้นาราไปด้วยสิ ก็ได้ แต่คงต้องเป็นวันหยุดนะ เพราะวันธรรมดาเธอต้องเรียน ได้เลย งั้นนาลากลับไปได้แล้วล่ะ เดี๋ยวเราไปส่งที่ตึกกลาง นาราไปไหนมาทำไมไม่บอกพี่อีกแล้วนะ นาราเรากลับก่อนนะ เดี๋ยวสินายเป็นใครกันแน่ทำไมชอบมาวุ่นวายกับน้องสาวเราพี่ฮิวโก้ทำไมต้องเสียงดังด้วยคะ แล้วไปไหนกันมาอย่าบอกนะว่าไปทำรายงานไปเที่ยวกันมาค่ะไปดูหนังไปฟังเพลงไปทานข้าวนารากับไบอันเป็นแฟนกันค่ะ อะไรนะ พี่ฮิวโก้นาราโตแล้วนะคะเลิกมาคอยจับผิดนาราได้ไหม นาราพี่ไม่ได้คอยจับผิดเรานะพี่เป็นห่วงเราต่างหากล่ะ งั้นพี่ฮิวโก้ก็ไม่ต้องห่วงนาราแล้วค่ะเพราะว่าไบรอันดูแลนาราดีมากและไบรอันก็ไว้ใจได้ด้วย ไบรอันไบรอันไปส่งนาราที่หอผีเสื้อแล้วกัน เราคงไม่ต้องปิดพี่ฮิวโก้แล้วล่ะว่าเราเป็นแฟนกัน เออจะดีเหรอนาราดีสิไปเถอะ นายไบรอันต้องรู้ให้ได้ว่านายเป็นใคร